แฟนคลับจ้าวลี่อิ่งทุ่มเงินกว่า 94 ล้านบาท เพื่อเฉลิมฉลองวันเกิดของนักแสดงสาว ตามรายงานแฟนๆของจ้าวลี่อิ่งติดป้ายบิลบอร์ดวันเกิดขนาดยักษ์ให้กับลี่อิ่งใน 9 เมืองใหญ่ๆ ซึ่งรวมถึงเซี่ยงไฮ้ ปักกิ่ง หนานจิง ชิงเต่า และอู่ฮั่น ป้ายโฆษณาดิจิทัลนี้จะเล่นวิดีโอของนักแสดงจำนวน 120 ครั้งต่อวัน เป็นเวลา 2 วันติดต่อกันนะคะ และคาดว่าค่าใช้จ่ายประมาณ 17.7 ล้านหยวน หรือประมาณ 94 ล้านบาทไทย ยิ่งไปกว่านั้นแฟนคลับยังได้บริจาคเงินในนามของลี่อิ่งให้กับแคมเปญ The Plan of Guarding Girl ซึ่งปกป้องเด็กผู้หญิงจากการล่วงละเมิดทางเพศ และช่วยให้ความรู้แก่เด็กที่ถูกทอดทิ้งในจีนจำนวน 150 คนในหัวข้อต่างๆ เช่น เพศศึกษา ความรู้ด้านสุขภาพกาย และป้องกันการล่วงละเมิดทางเพศ ในขณะที่จ้าวลี่อิ่งนั้น เธอใช้เวลาวันเกิดของเธออยู่ในกองถ่ายซีรีส์เรื่องปฐพีไร้พ่ายในเหิงเตี้ยน และนี่คือฉากวันเกิดของจ้าวลี่อิ่งในสตูดิโอที่มีการเผยแพร่ออกมาให้ชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ